กองไฟสุดท้ายแล้วครับ คงจะต้องนอนครับ เลือดต้องเยอะๆครับเพื่อสู้บอส Bullet Time ขอบคุณ Bullet Time นาฬิกาอุ้ย Bullet Time มาตั้งแต่วันแรกเลยเหรอ โชนิจิ มันจะไหวไหมเนี่ย อ่ะ เอ้ยไม่ควรจะใช้การ์ดเล่นๆป่าวะ เพราะว่ามันจะทำให้มันนับเวลาขึ้นไง ก็จริงนะ ไม่ทันแล้วนะครับ เล่นไปแล้วนะครับ เจ็ดแปด เดี๋ยว เออเดี๋ยวค่อยใช้แล้วกัน ผมกลัวจังเลย เก้าแล้วใช่ป่ะ อ่ะใช้ให้หมดหมดไป สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ให้มันผ่านไปเลย อ่า โอเค คุ้มคุ้มคุ้มเออโดนไปหนึ่งนะครับ มันจะบล็อกอโพ footwork เอ่อ ทิ้งจั่ว เอ้ย เอาเลย จัดไป ไปครับ ไปครับ เฮ้ย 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 distraction dodge dodge โยนอีกรอบหนึ่งแล้วก็ตีด้วยเบน โอ้ ไม่ตาย แปดแล้วใช่ป่ะ เก้า สิบ อ่า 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 มันจะได้แบบ อืม โอ้โห โอ้โห เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ผมว่าโยนเถอะ นะ แล้วดูดิ ปึ๊บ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  ได้ยา regen มา เออ ใช้ regen เถอะนะครับ แล้วก็ ผมใช้ได้สองใบเองเนี่ยผมใช้ได้สองใบเท่านั้น มันหมดเวลา เออ อึ๊บ อู้อีกนิดนึง อีกนิดนึง อีกนิดนึง ผมโยนพิษได้แล้วผมก็คูณได้นะครับ รอบนี้มันไม่ทำอะไรผมใช่ไหม มันมีการ์ด burst อยู่ใน เออ มีอีกสองใบเลยเหรอ จัดไป อืม เล่นได้เยอะเลยตอนนี้ เออ ทิ้งอันนี้ เล่นได้อีกเยอะ ขอใช้ burst ใบหนึ่ง ในการโยนพิษ ในการอะดรีนาลีน แป๊บหนึ่งนะ มันนาน อะดรีนาลีนนะครับ สองทีครับ burst อีกทีหนึ่งครับ เพื่อ catalyst ครับ โอ้โห ทีเดียวจบเลยนะเนี่ย พิษเยอะกว่าเลือดบอสอีกคุณผู้ชม สี่ร้อยสามสิบสอง โอ้โห ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ เราจะเล่นให้เวลาหมด อ่ะ ให้มันมันตึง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 อะไรเงี้ยนะ ขำๆนะครับ ตึงตึงตึง อ่ะ เก็บอันนี้ไป เก็บอันนี้ไป จบ โอ้โห จัดการบอสได้แล้วด้วยการระเบิดพิษรัวๆ ตีหัวใจแล้วคุณผู้ชม มาวัดกันว่า Act สามจะเป็นเช่นไร ไป ประตูผ่านนะครับ กุญแจครบเราไม่ลืมนะ มา กุญแจครบแล้วมา Final Act กองไฟก่อนเลย กองไฟงี้ทำอะไรไม่ได้นอกจากตีบวกนะครับ Intangible ไหม นานขึ้นสักหน่อยก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรนะ เอออะ ร้านค้าเว้ย ทำอะไรได้เนี่ย ร้านค้าเนี่ยเฮ้ย มีตังค์แค่นี้ทำอะไรได้ครับ ผ่าน Elite เลย อ๋อ มันสุ่มเหมือนกัน โอ้ย โอ้โห Elite เลยเหรอ Elite แล้วไอ้นั่นเลยเหรอ ต่อเลยเหรอ คุณพี่ คุณพี่เวอร์อะ จั่วสี่ ทิ้งหนึ่งใช่ไหม จั่วสี่ทิ้งหนึ่งก่อน อะ ทิ้งหนึ่ง เฮ้ย คอฟได้ potion ว่ะ ถ้างั้น อะดรีนาลีนต่อเลยได้ไหม เดี๋ยวผม Well Laid Plan ก่อน เดี๋ยวกลัวการ์ดมันเต็มมือ อะดรีนาลีนมา มี burst มาด้วย burst มาเลย แล้วก็โยนใส่ตัวนี้ก็ได้ครับ ตัวไหนก็ได้ครับ เพราะว่าถ้าโยนตัวนี้สองทีมันก็โดนตัวนั้นด้วยเหมือนกัน ตัวนี้สองที เฮ้ย มันติด artifact ทีหนึ่ง ผมน่าจะโยนไอ้นี่ก่อน โอ้ย อะไรวะเอ้ย แต่ว่ามันมันได้ผลนะ มันสองอยู่นะ แปลว่ามันไม่โดนแค่พิษนะ มันโดนระเบิดนะ เอฟเฟกต์ระเบิดอะเออ โอเค ถ้าอย่างนั้นก็รอดอยู่ครับ เราควรจะต้องใช้บล็อกสองเท่า แบบนี้ดีกว่ามั้งนะ เก็บการ์ด เก็บ Deadly Poison เก็บ Red Form ไว้ Red Form เราจะเก็บไว้ในมือทุกครั้งเลยนะ ยามคับขันจริงๆเราจะใช้ได้นะครับ อย่างเงี้ย คับขันยังวะ อย่างนี้เขาเรียกคับขันไหม สี่สิบห้าเลยนะ ใช้เหอะ เราใช้พิษต่อ เก็บเวนกับอันนี้ไว้ สอง turn นะครับ ตีมาเหอะ ตีมาเหอะ หนึ่งหมดอะ ผมจะต้องคิดให้ดี ใช้อันนี้มันโดนแค่สี่ poison ผมต้องการจะให้การ์ดที่เป็นการ์ดคูณตัวนี้ขึ้นมาเร็วที่สุด ก่อนที่จะไปสู้ ผมจะใช้การ์ดอะไรได้บ้าง จั่วสี่ทิ้งหนึ่งใช่ไหม เกณฑ์เจ็ดบล็อก จั่วสี่ทิ้งหนึ่งก่อนละกัน ทิ้งหนึ่ง โยนพิษ อ่ะ อันนี้นี่นี่ใช้ skill ฟรีได้ อ่ะจั่ว เฮ้ย นี่ไงมาแล้วคูณสาม แต่ว่าเดี๋ยวผมจะโยนพิษก่อนนะ ถ้าโดนก็โอเค ผมจะจั่วก่อนอีกทีหนึ่งได้ไหม ไม่ได้แล้ว energy หมด ใช้ concentrate ทิ้งได้นี่ ทิ้ง defense กับ poison stab แล้วกัน เอ้ย ทิ้ง strike สิ อ่ะ ได้ mana คืนมา ผมจะจั่ว Backflip อีกทีหนึ่งอ่ะสองสาม ผมจะโยนพิษดูก่อนแล้วกัน โดนตัวนี้เยอะๆพี่โดนตัวนี้เยอะๆสิเอ้ยสองเท่า สองโอเคนะ แล้วก็ถ้าเกิด ตีคูณสามเข้าไปมันก็จะโดนหกสิบ เฮ้ยได้อยู่ พิษก่อนทีหนึ่ง แล้วก็โดนหกสิบไปซะ จงโดนเกือบตายแล้วคุณผู้ชมครับ ถ้าเกิดว่าเรามีการ์ดไม่มีการ์ดไล่ศูนย์เพื่อตีเพิ่มแล้ว อย่าเพิ่งเลยโดนหนึ่งเองไม่เป็นไร ทนได้ทนได้เก็บอะไรดีเก็บอันนี้ไว้ใช้ อันนี้ไว้ใช้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยกดผิดจะไปเก็บจะเก็บเบน ไม่เป็นไรชนะแล้วแหละ ระเบิดสองทีชัวร์ไหมไม่รู้เหมือนกันเอ้ยนี่นี่ไงชัวร์แน่ๆ ชัวร์แน่ๆยังไงก็ชัวร์อะโพเล่นเล่น โอเค เอา ต้น turn ได้สามชิปขึ้นมือโอ้ครับอ๋อต้นต้นการต่อสู้แรกแค่นั้น ครับ สุดท้ายแล้วเว้ย เอา maneuver หรือว่า sneaky strike มีทิ้งการ์ดเยอะเอา sneaky มาคุณผู้ชมครับ หัวใจแล้วละ หัวใจครับ เลือดเจ็ดร้อยห้าสิบเลยเหรออะไรเนี่ย turn นี้จะเสียเลือดได้แค่สามร้อย เอช พี โอ้โห ทุกครั้งที่คุณเล่นการ์ดจะโดนหนึ่ง damage โห เหรอ เล่นชิปอย่างนี้ก็โดนทีละหนึ่งหนึ่งหนึ่งนี้ดิ นู่นไงโอ้ครับ แย่ละ มีปัญหาละชีวิต โดนได้แค่สามร้อย อ่า มันจะยังไม่ตีผมใช่ไหม ผมก็ต้องทำแหละจำเป็นอะโยนพิษไปเงี้ย โดนหนึ่งโดนอ๋อมันโดนใส่บล็อกได้ด้วย อ๋อโอเคถ้างั้น อันนี้ต้องเล่นให้หมดมือไปนะครับได้อะไรนะเนี่ยได้บล็อกใช่ไหมเฮ้ยเออดีว่ะ ลืมไปเลย เอ่อโจมตีอะไรอีกโจมตีอีกสี่สองครั้ง โอเค เก็บการ์ด acrobatic ไว้ หัวใจดึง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 หูย ดูมันใส่ทุกอย่างเข้ามาเลยสามคูณสิบสองคือสามสิบหก เพิ่มโพสเออเพิ่ม strength ทำไมไม่กดไว้ใช้วะเนาะลืม footwork ครับ ทิ้งก่อนเลยครับ burn เนี่ย เออ แล้วก็ใช้ อืม เฮ้ย Bullet Time อ่ะไม่มี mana ให้ใช้อะเสียดายจังวะ เดี๋ยวเก็บไว้ใช้ตาหน้า รู้เรื่องนะครับ Flying Knee รอเลยนี่แหละแล้วก็ผ่านไปเก็บ Bullet Time ไว้แล้วก็ อันนี้ใช้ไม่ได้เก็บ Triple ไว้ใช้ครับ มันจะเสียเลือดได้สามร้อยโอ้โห <laughs> หกสิบ พี่ครับ พี่จะตีให้ผมตาย turn นี้เลยใช่ป่ะ ใช่ไหม พี่พูดกันตรงๆก็ได้พี่ไม่ต้องแบบ มาให้ผมเล่นอย่างนี้หรอก ผมรู้พี่จะให้ผมตายตรงนี้แหละ ผมไม่มีบล็อกอ่ะ ก็มีนะแต่ว่ามันก็ยากอยู่นะ ใช้ครบได้ไหมครบได้เพราะว่ามี bullet time นะ เอาอย่างนี้ก็ไม่ต้องคิดมากนะใช้เลยเนาะ ใช้เลย แล้วก็บล็อกไว้ก่อน neutralize weak มันจะลดเยอะนะเหลือสี่สิบห้าโอเคโอ้ยแต่ตายอยู่ดีปะ เพราะเราไม่มีบล็อกเลยครับตอนนี้ จบ ผมมาได้แค่นี้คุณผู้ชมเฮ้ยเรามีบล็อกเพิ่มอีกนิดหน่อย แต่ผมมาได้แค่นี้ ลาก่อยคุณผู้ชม โอ้เป็นบุญตาสู้หัวใจบาย จะเก็บอ่ะเก็บบาดแผลไว้ดูเล่นอ่ะ ตีมาเฮ้ยเอ้าโอ้ตายได้ทีนึง ปาด ลืม ตายได้ทีนึงโอ้โหคุณผู้ชมครับเรายังไม่ตาย เรายังเล่นได้อีก distraction ได้อะไรมาได้ expertise จั่วจนมีหกใบ โอ้เราไม่น่าเก็บใบนี้ไว้เลยเสียของมาก <laughs> จั่วหนึ่งทิ้งหนึ่งเอาทิ้งไป อืมโยนพิษครับอ่ะเดี๋ยวอัปเกรดก่อนนะแล้วโยนพิษรัวๆนะครับ แล้วจั่วจนมีหกใบเจ็ดใบ Ethereal ไปใช่ไหมเดสใช่ไหม Sneaky Strike ได้อยู่ บล็อก เดี๋ยวไม่ไม่ไม่เก็บบล็อกไว้ใช้ดีกว่าทิ้งหนึ่งใบทิ้ง Void อ๋อถ้าจั่วขึ้นมาเสีย Energy เหรอครับ เสีย Energy ไปแล้วจบ ถ้างั้นพอแล้ว สิ่งที่จะเก็บไว้คือ Wraith Form กับ Burst <laughs> Artifact มาด้วยเหรอ คุณจะตีผมสี่สิบสองไม่ได้นะครับแต่ผมมี Wraith Form ไงก็โอเคใช่ป่ะ แต่มันโอ้โหครับ คือว่า ผมควรจะต้องใช้ Wraith Form แล้วใช่ไหม ใช่ แล้วก็ทิ้งสองใบเพื่อเอาสาม Energy แล้วใช้ Burst แล้วใช้นี้ครับ ก็ต้องให้มันหายไปอ่ะก็ต้องโดนอ่ะแปดสิบห้า เก็บอันนี้ไว้ ได้อีก สองสาม turn นี่แหละหนึ่งโอเค อ่าเอ้ยมี Corpse Explosion อีกเว้ย Burst ครบอีกสองที แล้วก็ เจ็ดบล็อกเจ็ดบล็อกดีกว่าไหม turn หน้ามันยังรอดอยู่นี่โอ้หนึ่งคูณสิบสองทีเลยเหรอ พี่ พี่เวอร์มากเลยนะผมบอกเลยนะว่าพี่เวอร์จริงๆเลยอ่ะ ของจริงมันเท่าไหร่วะถ้าผมไม่ Ethereal ไว้อ่ะ มันดึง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 เงี้ยของจริงมันเท่าไหร่ไม่รู้นะ ไม่ธรรมดาจริงๆนะไอ้ตัวเนี้ย อะไรวะ เฮ้ยผมจะชนะปะเนี่ย ไม่แน่นะเว้ย ในกองเหลืออะไรบ้าง ไอ้คูณผมทำไปยัง คูณ damage อะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ คูณไปแล้วเหรอ คูณไปแล้ว โอ้ย ถ้าเกิดแบบนี้ ผมต้องเข่าลอยไว้ตาหน้า แต่เดี๋ยวจะลองจั่วดูก่อนแล้วกันเนาะ มีเบลอไหม มีเบลอว่ารักแถบในกองนี้ไหม ไม่มีนะครับ ไม่มีในเกมนี้ด้วยซ้ำอ่ะ จั่วก่อน ทิ้ง burn แต่มี เออมีระเบิดอีกรอบหนึ่งเหรอ ผมจะจั่วไปเรื่อยๆเนี่ย อ่ะ Corpse Explosion อ่าฮะ ตีสอง weak ไว้นะครับ ตาหน้าจะได้รอดๆ อ่ะ เก็บอะไรไว้บ้าง เก็บเข่าลอย ไม่ เก็บทิ้ง กับเก็บ เธอหน้ามันยังโอเคอยู่เปล่าวะ หรือมันจะโดนแล้ว ทำไมคุ้นๆเหมือนจะโดนแล้วนะ <laughs> ขออีกนิดเดียวเอง สี่คูณสิบสอง คือ สี่สิบแปด เลขสวยจัง สี่สิบแปด ถ้าผมบล็อกทันมันก็น่าจะ น่าจะไหวนะ ทิ้งสองใบนี้ครับ จั่วเพิ่มมาอีกเร็ว ตีฟรีเร็ว คุณผู้ชมชนะปะวะ ตีฟรีอีกเร็ว ร้อยเก้า พิษ เป็นร้อยสิบหก ถ้าผมตีนี้เป็นยี่สิบสี่ คุณผู้ชมชนะปะวะ ชนะเปล่า ขาดหนึ่ง <laughs> ขอหนึ่ง damage เร็ว หนึ่ง damage yes ชนะหัวใจ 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 ชนะหัวใจแล้ว โอ้โห โอ้ย ถ้ามีกล้องนี่คุณผู้ชมจะเห็น reaction ผมนะ โอ้โห แบบ คือแบบ โอ้ what ชนะได้อย่างไร โอ้โห นี่แหละ The Silent ที่เคยชนะสามด่านมาเป็นตัวแรกสำหรับ plearngaming และก็เป็นตัวแรกที่จัดการหัวใจได้ ในช่อง plearngaming เหมือนกัน โอ้โห สุดยอดว่า ได้ไงวะไม่คิดว่าจะชนะ Emerald Plus ได้ Achievement ว่าชนะนะ Victory Proceed Silent Beta Card Unlock อ๋อ Beta Art Beta Art โอ้โหครับผม โอ้ นึกว่าจะไม่รอดแล้วนะ ไอตัว Silent เนี่ย เพราะว่าเป็นตัวที่ผมเล่นแล้วเล่นอีกเล่นแล้วเล่นอีกหลายรอบมากเลยนะ ไอวิดีโอที่เกิดขึ้นระหว่างตอนที่ ยี่สิบเอ็ด กับตอนเนี้ย มันผมตายไปอีก ห้าหก รอบได้นะจริงๆ มันตายน่าเกลียดแบบ คือมันแกล้งเราอะไรเงี้ย แล้วก็แบบ อืม ไม่เคยถึงหัวใจเลย นี่เป็นครั้งแรกในการเล่นของ Silent ที่มาถึงหัวใจได้จริงๆ ทั้งที่แบบอัดวิดีโอไว้แล้วก็ไม่ได้อัดวิดีโอไว้ มาถึงหัวใจได้จริงๆว่า โอ้ now what has it been done แล้วตอนนี้ยังไงต่อ มันจบแล้วจริงๆเหรอ โอ้ The spy sleeps มันนอน and so จุดจุด shall I แล้วฉันด้วย ก็คือฉันก็ตายอยู่ดีอะไรอย่างงี้ป่ะ จ้ะ เอาตามนั้นเลยนะครับ เราชนะไปแล้วนะครับคุณผู้ชมสุดยอดมาก เดี๋ยวครั้งต่อไปเรามาลอง Defect กัน แล้วก็ Ironclad ก็เดี๋ยวกลับไปลองใหม่ก็ได้สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็ได้รับความเพลิดเพลิน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม พบกันใหม่ครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ โอ้ ชนะเว้ย ฮ่า